สวัสดีครับพบผมบอล เอ จี นะครับ กับเกม FIFA Online สี่ วันนี้ผมจะมาทำเปิดซีรีส์การ์ดดองนะสำหรับสายฟรีนะ สำหรับคนที่ไม่มีตังค์นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าไม่ต้องเติมสักบาทก็ทำ full บวกแปดทีมที่ทุกคนชอบได้นะสำหรับผมก็จะเป็นทีมนี้เลย เรอัลมาดริด แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสามสมัยซ้อนนะ นี่ผมจะยึดตัว ที่ว่าเป็นปีปัจจุบันนะ สิบเก้า ไลท์นะ ที่พาอ่าเรอัลมาดริดได้แชมป์ อ่าสามสมัยซ้อนนะของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ โคตรโหดเลยยุคนั้น คุมทีมก็เป็นซีนาดินซีดานนะ นี่แล้วก็มาดูการ์ดดองที่ผมดองไว้อ่าที่ผมดองไว้ทั้งหมดจะมีทั้งหมดประมาณ
Okay.
เจ็ดถึงแปด วันนี่แหละ นี่มันก็จะประมาณนี้นะทุกคน การ์ดก็ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็จะมีพวกกล่องกิจกรรมด้วยนะ เนี่ยเหมือนการ์ดกิจกรรมพวกนี้ด้วยนะ อาจจะได้เยอะขึ้นมากกว่าเดิม ต้องมาดูดวงกันแล้วกัน มาเดี๋ยวเรามาเปิดตังค์ดูก่อนแล้วกันว่า ตังค์เราได้เท่าไหร่นะ ตอนนี้เรามี เรามีอยู่หนึ่งล้าน อ่า มีร้อยยี่สิบสองล้านนะ เรามาเปิดดู
Okay.
สามหกร้อย ร้อยห้าล้านยี่สิบ สี่สิบสามล้านสามล้านสามล้านมาห้าล้านล้านเท่าไหร่ร้อยห้าล้านคนยี่สิบไปกันร้อยห้าล้านเลยเดี๋ยวคนเท่าไหร่สามล้านสองร้อยสองล้านสองล้านล้านมาเปิดการยี่สิบล้านนะหนึ่งสิบล้านได้ยี่สิบห้าล้านนะห้าสิบล้านได้ล้านได้ล้านอะไร เงินเราได้ประมาณเกือบห้าร้อยล้านนะทุกคน เอ่อ มาเปิดตัวนี้ต่อ ไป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  เยอะเออ ห้าสิบล้านก็ไม่มาทุกคน มาเรามาลุ้นกล่องนี้กันดีกว่าทุกคน มันมีโอกาสลุ้นนะ ลุ้นบวกแปดนะทุกคน กล่องนี้เรามาลุ้นกันดีกว่า มากล่องแรก เราจะได้บวกแปดสักใบไหม เจ็ดกล่องนะ นี่คือแย่ แย่ แย่ แย่สุดๆ ใบที่สอง ใบที่สาม ห้าสิบถึงห้าสิบ ห้าสิบถึงห้าร้อยล้าน นี่สี่ใบเราไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะทุกคน มีมาเปล่า มันมีจริงหรือเปล่า ใส่มาจริงหรือเปล่า อ๋อดูทุกคน เลทออก เลทออกมันโคตรเหี้ยเลยทุกคน เนี่ย มันไม่มีจริงหรอกไอ้เหี้ยเอ้ย แค่ใส่มาหลอกๆอ่ะทุกคน ไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวเรามาดูตังตอนจบว่าเราจะได้สักเท่าไหร่นะ
ห้าสิบล้านก็ไม่มาทุกคน มาเรามาลุ้นกล่องนี้กันดีกว่าทุกคน มันมีโอกาสลุ้นนะ ลุ้นบวกแปดนะทุกคน กล่องนี้เรามาลุ้นกันดีกว่า มากล่องแรก เราจะได้บวกแปดสักใบไหม เจ็ดกล่องนะ นี่คือแย่ แย่ แย่ แย่สุดๆ ใบที่สอง ใบที่สาม ห้าสิบถึงห้าสิบ ห้าสิบถึงห้าร้อยล้าน นี่สี่ใบเราไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะทุกคน มีมาเปล่า มันมีจริงหรือเปล่า ใส่มาจริงหรือเปล่า อ๋อดูทุกคน เลทออก เลทออกมันโคตรเหี้ยเลยทุกคน เนี่ย มันไม่มีจริงหรอกไอ้เหี้ยเอ้ย แค่ใส่มาหลอกๆอ่ะทุกคน ไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวเรามาดูตังตอนจบว่าเราจะได้สักเท่าไหร่นะ
ห้าสิบล้านก็ไม่มาทุกคน มาเรามาลุ้นกล่องนี้กันดีกว่าทุกคน มันมีโอกาสลุ้นนะ ลุ้นบอกแปดนะทุกคน กล่องนี้เรามาลุ้นกันดีกว่า มากล่องแรก เราจะได้บวกแปดสักใบไหม เจ็ดกล่องนะ นี่คือแย่ แย่ แย่ แย่สุดๆ ใบที่สอง ใบที่สาม ห้าสิบถึงห้าสิบ ห้าสิบถึงห้าร้อยล้าน นี่สี่ใบเราไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะทุกคน มีมาเปล่า มันมีจริงหรือเปล่า ใส่มาจริงหรือเปล่า อ๋อดูทุกคน เลทออก เลทออกมันโคตรเหี้ยเลยทุกคน เนี่ย มันไม่มีจริงหรอกไอ้เหี้ยเอ้ย แค่ใส่มาหลอกๆอ่ะทุกคน ไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวเรามาดูตังตอนจบว่าเราจะได้สักเท่าไหร่นะ เอาละทุกคนมานี้เราจุดคลายแม็กห้าใบนะ เป็นบวกห้า top ร้อยนะ มีตั้งแต่ จี อาร์ ที ซี ซี โอ ซี แล้วก็ โอ ที ดับเบิลยู แล้วก็ เอ็น จี นะ เราจะมาเริ่มที่ จี อาร์ แล้วกัน จี อาร์ ที่เราอยากได้ก็น่าจะเป็นพวกแบบ เมสซี่ ราคาพวกจะมีพวกราคาบั๊กด้วยใช่ไหมล่ะ เนี่ยเคนเนี่ยเนี่ย อาดาม่ามาคัสป็อกบาอะไรพวกเนี้ยอยากได้ป็อกบาไม่ต้องคัสหรอก ถ้าคนมันดวงดีอ่ะ นี่มาดูกัน แต่เราต้องวิ่งก่อน เออวิ่งมา ยี่สิบเก้า ปัปเป้ ปัปเป้ว่ะทุกคนบวกห้า แพงป่ะวะ ไม่เชี่ยร้อยล้าน <laughs> มันก็ไม่แพงว่ะ <laughs> แต่มันเอาไปเล่นได้นะ ปัปเป้ เออ ปัปเป้มันเล่นได้นะเว้ย ต่อไปเป็น ที ซี แล้วกัน ที ซี มันต้อง ใครวะ ที ซี มันต้อง คริสเตียโน่ป่ะ บอลนี่หรอ นัมบอลนี่แพงสุดเหรอวะ เออ อะไรเนี่ย ไม่มีใคร คาบาคาว แค่นี้แล้วกัน ทีเลนกิฟ เออ เอาดิ ผมไม่ขึ้นหรอกไอ้เหี้ยตัวพวกเหี้ยเนี่ย คนมันดวงดีอ่ะเพื่อน เพื่อนเพื่อนดูแล้วกัน สัตว์เดินเหรอ อาเจนเหรอ เอส ที ใครวะ อิกัวอิน โอ้โห สัตว์อิกัวอินห้าสิบแปด ห้าสิบหกล้านแม่ง ไอสัตว์โคตรเหี้ย โอ ที ดับเบิลยู แล้วกัน ไอสัตว์พื้นที่ไม่พอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคน โอเค มา ขายมาแล้วสามตัว เอา ซี โอ ซี เลยแล้วกัน ปติกฟานันโฮ ต้องโรนัลโดว่ะ ทุกคน ใครก็ได้ แต่สูงๆ จัดมา ขอแล้วกันทุกคน ไอ้วิ่งมาว่ะ เบอร์หกว่ะ โปรตุเกสใครวะ ซี บี ด้วยเปเป้เหรอ โอ้ ลูเบนดิอัส โอ้โห โห หกสิบเอ็ดล้านว่ะ แย่ว่ะทุกคน ทำไมมันแย่จังวะ มา ต้องเป็นองค์ตวนคิส ต้องเป็นพวกกิสมันนี่แหละ กิสมัน อาซาลูกากู มา มาดูกัน ได้ใคร เดิน โอ้โห ญี่ปุ่นด้วย เอ้ย รัสเซีย โอ้โห กวนไม่ออกไปสิบหกล้าน เฮียจัดจะขายออกไหมเนี่ย ทุกคน โอ้โห อยากได้เทมมี่ว่ะ แม่งราคามัน มันแจกไว้ราคามันไม่แพงว่ะทุกคน มาเปิดดู วิ่งว่ะ ปอกมีปอกแขนว่ะ ซี บี ว่ะ วาลานเปล่า คามาร่า โอ้โห ยี่สิบสองล้าน โอ้โห ก็มันก็คงได้แค่นี้แหละนะทุกคนนะ ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านนะ เดี๋ยวผมลองขายนักเตะดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ เมื่อกี้ไว้ทุกคนเราได้อีโคอินบวกห้าใช่ปะแล้วผมตีขึ้นบวกเจ็ดไว้ทุกคน ไอ้เหี้ยติดเฉยแล้วขายไปได้พันสองไว้ทุกคน ไอ้เหี้ยดวงโคตรมาว่ะ ไอ้เหี้ยโดนภาษีเยอะมากเลยนะ รับมาเลยแล้วกัน สองพันสองแล้ว เดี๋ยวรอนักเตะ ที่เหลือขายให้หมดแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าได้เท่าไหร่นะทุกคน เอาละคร่าวๆนะที่ผมนั่งรอขายก็รับเงินมาก็ได้ประมาณสัก สองพัน ล้านนะ ก็ยังมีตัวที่ขายยังขายไม่ได้นะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวนี้มีคนตั้งรับขายถูกสุดเลยแล้วกัน ก็อีกเก้าสิบล้านก็เป็น สองพันสามร้อย ล้านนะ แล้วก็มีอีกนิดหน่อยก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้าน ก็ได้ประมาณสัก สองพันสามร้อย ล้านนะ เพราะหักตอนแรกไป หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะ เราดองการ์ดประมาณ เจ็ดถึงแปด วัน เราได้ถึง สองพันสามร้อย ล้านเลยนะทุกคน โคตรเยอะอะทุกคน เออ เจ็ดแปด วันเราดองการ์ดฟรีเราไม่ได้เติมอะไรเว้ย เราได้ สองพันสามร้อย ล้าน เยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ผมว่าน่าจะซื้อบวกแปดตัวไหนไม่ได้หรอก เดี๋ยวเรามา ดู part ต่อไปว่าเราจะซื้อบวกแปด full เลี้ยวมาดริดได้หรือเปล่านะ คลิปนี้หากดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ